สวัสดีค่ะทุกคน ช่อง Wiroon พาเที่ยวมาแล้วค่ะ จะพาทุกคนไปเที่ยวไปชิมไปช็อปกันนะคะ ก่อนไปชมคลิป อย่าลืมกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยนะคะ วันนี้ค่ะ อากาศดีค่ะ วันนี้จะพาทุกคนไปทานอาหารทะเลกันค่ะ กับร้านนี้ค่ะ ร้านนภาซีฟู้ด อยู่ที่จังหวัดจันทบุรีค่ะ ร้านนี้น้ำจิ้มเด็ดค่ะ มาแล้วค่ะ Wiroon มาแล้วค่ะ เดินเสื้อแดงมาแต่ไกลเลย ร้านนี้เพิ่งตกแต่งใหม่นะคะ แล้วก็เพิ่งปรับปรุงใหม่ น่ารักมากๆเลยค่ะ ร้านนี้มีทั้งร้านน้ำ อาหาร แล้วก็ของฝากนะคะ จะเป็นกะปิ ปลา หรือว่าจะเป็นพวกปลาอินทรีแดดเดียว น่าทานไหมคะทุกคน แล้วก็จะมีของหวานเป็นทอฟฟี่ เป็นหมี่กรอบสามรส แล้วก็จะเป็นของฝากเกี่ยวกับจันทบุรี มากมายเลยค่ะทุกคน บรรยากาศภายในร้านนะคะ สมาชิกในวันนี้ค่ะ มาด้วยกันทั้งหมด ห้า คนนะคะ จ๊ะเอ๋ มาเช็คความสวยกันนิดนึงค่ะ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศภายในห้องน้ำนะคะ สะอาดสะอ้านมากเลยค่ะ ที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ กับร้านนี้คือน้ำจิ้มซีฟู้ดรสเด็ดมากๆเลยค่ะ ดูจากสีแล้วน่าทานนะคะทุกคน มาแล้วค่ะ เมนูแรก หอยแครงลวกกับน้ำจิ้มซีฟู้ดสุดๆไปเลยค่ะ เมนูต่อมาคือหมึกผัดไข่เค็ม มาที่นี่ห้ามพลาดเมนูนี้นะคะ และเมนูต่อมาค่ะ คือปลากระพงทอดสามรสค่ะ รสเด็ดมากๆเลยค่ะ ต่อไปก็จะเป็นไข่ตุ๋นทะเลค่ะ ต่อไปก็จะเป็นเมนูเด็ดของเราก็คือปูค่ะ ทางร้านจะแกะมาให้แบบนี้เลยนะคะ ทานง่ายมากเลยค่ะ Wiroon จะพาไปทานปูกันค่ะ ใส่น้ำจิ้มซีฟู้ดแบบนี้ แล้วก็หม่ำเลยค่ะทุกคน เป็นยังไงบ้างคะ Wiroon หลังจากทานอาหารกันเรียบร้อยแล้วนะคะ ขับรถตรงมาจากทางร้านค่ะ เพื่อมาชมวิวกันตรงนี้เลยค่ะ บรรยากาศดีมากๆเลยค่ะ หลังจากทานของคาวกันแล้ว เราจะไปหาของหวานทานกันค่ะ กับร้านเคค่ะ ร้านนี้เลยค่ะ ร้านนี้จะตกแต่งแบบน่ารักมากเลยนะคะ ร่มรื่น ช่วงนี้จะเป็นเทศกาลคริสต์มาสนะคะ เทศกาลปีใหม่ ทางร้านก็จะตกแต่งสีสันน่ารักมากๆเลยค่ะ บรรยากาศภายในร้านนะคะ พอเดินเข้ามาในร้าน สิ่งแรกที่ได้กลิ่นก่อนเลยค่ะ ก็คือกลิ่นกาแฟค่ะทุกคน กลิ่นกาแฟที่นี่หอมมากๆเลยค่ะ น่าทานไปทุกอย่างเลยค่ะทุกคน ที่นี่มีทั้งเค้ก มีทั้งขนม น่าทานหลายอย่างเลยค่ะ ช่วงนี้จะเป็นเทศกาลปีใหม่คริสต์มาส เขาก็จะผูกโบแบบนี้ไว้ด้วยนะคะ น่ารักมากๆเลยค่ะทุกคน ไว้ลองมาแวะชิมกันนะคะที่นี่ ทานกาแฟหอมกรุ่น พร้อมกับบรรยากาศแบบนี้ ลมเย็น ฟังเสียงน้ำ บรรยากาศร่มรื่น ต้องร้านนี้แหละค่ะ ที่นี่ร่มรื่นมากเลยค่ะ เหมาะสำหรับการถ่ายรูปคนรักกาแฟมารวมตัวกันนะคะ ที่นี่มีต้นไม้หลากหลายพันชนิดเลยค่ะ เดินไปทางไหนก็เจอแต่ต้นไม้ เจอแต่ความร่มรื่นค่ะ ด้านหลังของร้านตกแต่งน่ารักมากๆเลยค่ะ มีเอกลักษณ์และร่มรื่นมากๆเลยค่ะ เหมือนเราหลุดมาอยู่ในเทพนิยายเลยค่ะ มองไปทางไหนก็มีแต่สีเขียว ตัดกับดอกไม้สีต่างๆ อากาศก็ดี ร่มรื่น เย็นสบาย เหมาะกับการทานกาแฟมากๆเลยค่ะ ห้องน้ำที่นี่ใหญ่และสะอาดมากเลยค่ะ มีมาตรการเกี่ยวกับโควิดอย่างดีเลยค่ะทุกคน ได้กาแฟมาแล้วค่ะ เป็นไงคะ อร่อยไหมคะ Wiroon อร่อยทุกอย่างเลยค่ะ จบทริปแล้วค่ะทุกคน ไว้เจอกันสัปดาห์หน้านะคะ ว่า Wiroon พาเที่ยวเขาจะพาไปเที่ยวหรือไปกินหรือไปช็อปที่ไหน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ทำคลิปดีๆต่อไปค่ะ แล้วเจอกันสัปดาห์หน้าค่ะ สำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ